สวัสดีครับ Morning AEC กับเกษมสันต์เช้านี้อย่างที่สัญญาไว้นะครับ จะพาไปดูงานแต่งงานของคนลาว และการเต้นน่ารักน่ารักที่เรียกว่าบัตสโลป การจัดงานแต่งงานของคนลาวยุคนี้ก็คล้ายๆบ้านเรา จัดแบบโต๊ะจีน หรือแบบบุฟเฟ่ต์แต่แตกต่างกันที่ชุดของเจ้าสาวและแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ที่สปปลาวนี่สาวๆเขานิยมนุ่งซิ่นกันครับ เจ้าสาวชาวลาวจะแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ สวมเสื้อแขนกระบอก นุ่งซิ่น และมีผ้าเบี่ยงสะพายบ่า โดยนิยมใช้เส้นไหมมาทอลวดลายอย่างประณีตสวยงาม โดยเฉพาะที่ตีนซิ่นและผ้าเบี่ยง และยังนิยมสวมใส่เครื่องประดับทอง ส่วนเจ้าบ่าวจะใส่สูทแบบสากลครับ แขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ผู้ชายก็จะใส่สูทแบบสากลเช่นเดียวกันครับ ส่วนหญิงสาวจะนุ่งซิ่น และเสื้อเข้าชุดกันที่ออกแบบทันสมัย โทนสีชมพูจะเป็นที่นิยมมาก สวมรองเท้าส้นสูง และใส่เครื่องประดับทอง ทองคำที่สปปลาวนี้เหลืองเปล่งปลั่งกว่าของบ้านเรามากครับ เพราะเป็นทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำที่เมืองไทยเราเป็นแบบ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงานแต่งงานที่นี่เราจะพบเห็นขนบธรรมเนียมที่น่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งของคนลาว คือการเต้นรำหมู่หรือบัตสโลป ซึ่งเป็นการเต้นรำประจำชาติที่นิยมเต้นกันในงานมงคลหรืองานรื่นเริง วิธีการเต้นบัตสโลปนั้น ชายหญิงจะมายืนเรียงแถว และเต้นเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาสลับขาไปมา สะโพกและเอวพริ้วไหวอย่างพร้อมเพรียงไปตามจังหวะเพลง ในงานแต่งงาน คู่บ่าวสาวจะเป็นคู่เปิดฟลอร์ในการเต้นบัตสโลป ตามด้วยพ่อแม่ของบ่าวสาว เจ้าภาพและแขกผู้ใหญ่ และถัดมาจะเป็นแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ที่น่าสนใจก็คือแขกทุกคนที่มาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตมาจากไหน ก็จะออกมาเต้นบัตสโลป เพื่อให้เกียรติแก่เจ้าภาพและคู่บ่าวสาวครับ น่ารักดีนะครับ การเต้นบัตสโลป ซึ่งมีทั้งความพร้อมเพรียงและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน สะท้อนถึงนิสัยที่น่ารักของคนลาวได้เป็นอย่างดี พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ